ใน part ที่แล้วเราคุยกันถึงแนวคิดที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของสโตอิกเลยนะครับ นั่นคือ amor fati หรือการรักในโชคชะตา เราได้เรียนรู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนมุมมองต่ออุปสรรคได้ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยหรือว่าความล้มเหลว เราสามารถมองมันเป็นเชื้อเพลิง ที่ทำให้กองไฟในใจเราลุกโชนขึ้นได้ คือการโอบรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเต็มใจ แต่ผมก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า การรักโชคชะตาที่เป็นนามธรรมเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่า การรักหรืออย่างน้อยที่สุดคือการทนเพื่อนมนุษย์ที่น่าหงุดหงิดครับ นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของสโตอิกเลยครับ เพราะมันง่ายมากที่เราจะเป็นคนสงบนิ่ง เมื่อเราอยู่คนเดียวบนภูเขา แต่มันยากมากครับที่จะรักษาสติและความสงบไว้ได้ ท่ามกลางการจราจรที่ติดขัด ในห้องประชุมที่วุ่นวาย หรือเวลาที่ต้องเจอกับคนที่พูดจาไม่เข้าหูเรา ทีนี้เราจะจัดการกับความหงุดหงิดที่เกิดจากคนอื่นยังไง สโตอิกมีวิธีมองเรื่องนี้ที่เฉียบคมมากๆครับ จักรพรรดิมาร์คัส ออเรเลียส ท่านเป็นคนที่ต้องเจอคนเยอะที่สุดในอาณาจักรโรมัน ท่านต้องเจอทั้งนักการเมืองที่คดโกง นายพลที่อิจฉาริษยา หรือแม้แต่ประชาชนที่ไม่พอใจ ท่านเขียนเตือนสติตัวเองไว้ในสมุดบันทึกของท่าน ซึ่งเป็นข้อความที่โด่งดังมาก ท่านบอกว่าทุกเช้าที่ตื่นนอน จงบอกตัวเองไว้ล่วงหน้าเลยว่า วันนี้เราจะต้องเจอกับคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็น คนที่เนรคุณ คนที่หยิ่งยโส คนที่ขี้โกง คนที่ขี้อิจฉา และคนที่นิสัยไม่ดี พอฟังแค่นี้หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ทำไมมองโลกในแง่ร้ายจัง แต่ท่านเขียนต่อครับ ซึ่งนี่คือหัวใจของมัน ท่านบอกว่า พวกเขาเป็นแบบนั้น เพราะเขาแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือความดี และอะไรคือความชั่ว แต่ตัวข้าพเจ้าเอง ผู้ซึ่งรู้แล้วว่าความดีคืออะไรและความชั่วคืออะไร ข้ารู้ว่าแม้แต่คนที่ทำไม่ดีนั้น เขาก็ยังมีธรรมชาติที่เชื่อมโยงอยู่กับข้าพเจ้า เราต่างเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน จากประโยคเตือนสติของมาร์คัส ออเรเลียส เราถอดบทเรียนของสโตอิกในการรับมือกับคนอื่นได้เป็น สาม ข้อหลักๆครับ หนึ่ง คือการเตือนตัวเองล่วงหน้าหรือการจัดการความคาดหวัง นี่คือการใช้เทคนิค premeditatio malorum ที่เราคุยกันใน part ที่ ห้า แต่เอามาใช้กับคนครับ สโตอิกไม่ให้คนโลกสวยนะครับ เขารู้ว่าโลกนี้มีคนทุกประเภท การที่เราเตือนตัวเองไว้ก่อนว่า วันนี้ต้องเจอคนงี่เง่าแน่ๆ มันคือการเตรียมใจครับ พอเราเจอคนนั้นจริงๆ เราจะไม่ช็อก เราจะไม่หงุดหงิดง่ายครับ เราก็จะแค่คิดในใจว่า อ๋อ มาแล้ว คนที่เราคาดว่าจะต้องเจอวันนี้ไม่แปลกใจเลย พลังทำลายล้างของเขาที่มีต่ออารมณ์เราจะลดลงไปเกินครึ่งทันทีครับ เพราะเราไม่ได้ประหลาดใจ สอง คือการเข้าใจ และสงสารแทนที่จะโกรธ นี่คือจุดที่ลึกซึ้งมากครับ สโตอิกบอกว่าไม่มีใครจงใจทำชั่ว คนที่เขาทำไม่ดีกับเรา ไม่ว่าเขาจะโกหก เขาจะเอาเปรียบ หรือเขาจะเห็นแก่ตัวเนี่ย ลึกๆเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่รู้ครับ เขาโง่เขลาในทางคุณธรรม เขาคิดผิดไปว่าการโกหก หรือว่าการเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้เขามีความสุขได้ เอพิกเตตัสถามว่า ถ้ามีคนตาบอดเดินมาชนคุณ คุณจะโกรธเขาไหม ไม่โกรธใช่ไหมครับ สโตอิกบอกว่าคนที่ทำตัวไม่ดี เขาก็เหมือนคนตาบอดทางจริยธรรมนั่นแหละ เขาแยกแยะไม่ออกว่าอะไรถูกอะไรผิด สิ่งที่เขาควรได้รับจากเราไม่ใช่ความโกรธ แต่คือความสงสาร หรือการชี้แนะถ้าเราทำได้ สาม และนี่คือการเอากลับไปเชื่อมกับ part ที่สองเลยครับ คือการโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ การกระทำของคนอื่น คำพูดของคนอื่น มันคือสิ่งที่อยู่ภายนอกครับ เราควบคุมมันไม่ได้ การที่เราจะปล่อยให้ความไร้เหตุผลของเขาเนี่ยมาทำลายความมีเหตุผลของเราเอง นั่นคือความพ่ายแพ้ของเราเอง หน้าที่ของเราไม่ใช่ไปแก้ไขนิสัยของเขา หน้าที่ของเราคือการรักษาคุณธรรมของเราไว้ ที่เราคุยกันใน part ที่สี่นะครับ เขาทำตัวอยุติธรรมกับเรา แต่เราจะยังคงยุติธรรม เขาทำตัวไร้เหตุผล แต่เราจะยังคงมีเหตุผล เขาขี้ขลาด แต่เราจะยังกล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง มาร์คัส ออเรเลียสย้ำว่าธรรมชาติสร้างเรามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เหมือนมือซ้ายกับมือขวา เหมือนเปลือกตาบนกับเปลือกตาล่าง การโกรธเกลียดกันมันผิดธรรมชาติของมนุษย์ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีชุดความคิดที่แข็งแกร่งมากในการรับมือกับโลกภายนอกแล้ว เรารู้วิธีการรับมือกับโชคชะตา อามอร์ฟาติ เรารู้วิธีการรับมือกับคนอื่น ซิมพาเทีย หรือความเข้าใจ แต่การรู้กับการทำได้มันคนละเรื่องกันนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริง พอโดนด่าปุ๊บ อารมณ์มันก็ยังขึ้นอยู่ดี เราจะจำสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงในวินาทีที่คับขัน เราจะฝึกยังไงให้มันกลายเป็นนิสัย สโตอิกไม่ใช่แค่นักปรัชญาที่นั่งอ่านหนังสือนะครับ พวกเขาคือนักปฏิบัติ พวกเขาไม่ใช่แค่รู้หลักการเหล่านี้ แต่พวกเขาฝึกมันทุกวัน ใน part ต่อไป part ที่ แปด เราจะมาเปิดกล่องเครื่องมือของสโตอิกกันครับ เราจะมาดูกันว่าในหนึ่งวันตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน พวกเขาฝึกอะไรกันบ้าง อะไรคือกิจวัตรประจำวันที่ทำให้ปรัชญาเหล่านี้มันฝังลึกลงไปในตัวตนของพวกเขาครับ